บวกเพิ่มอีก สี่หมื่น พร้อมป้ายทะเบียนไปเลยคุณพี่ค่ะสำหรับคันนี้ Toyota Fortuner สองจุดแปด Legender ขับสี่ Sigma โฟร์ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโล ราคาเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท บวกเพิ่มป้ายทะเบียนอีก สี่หมื่น คุณพี่ ใครสนใจ inbox มาได้เลย รถมือเดียวปลดระวางอยู่งานประวัติศูนย์นะคะภายในสวย ออปชั่นที่ให้มาครบจัดเต็มนะ คุ้มมากๆ พี่ๆ ใครสนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม อย่าพลาดรับชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันคอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆนะคะพบเจอกันอีกแล้วนะคะกับอันอันคอโต้วันนี้ก็อยู่ที่บริษัทคอโต้สำนักงานใหญ่มีนบุรีเช่นเคยคุณพี่คะ เอาออกมาอัปเดตให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่หารถครอบครัวประวัติศูนย์มือเดียวคุณพี่และตัวรถนี่บอกเลยว่าสภาพใหม่มากๆน้องคันนี้ใช้งานน้อยอ่ะคุณพี่ขาได้เป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด Legender ขับสี่ Sigma โฟร์ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะกับราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้ป้ายทะเบียนอันนี้นะเนี่ยหกกไก่ทอเท่าเจ็ดห้าเจ็ดห้า ขอบวกเพิ่มอีก สี่หมื่น เอาป้ายไปเลยนะคะเดี๋ยวโอนให้ฟรีนะเดี๋ยวโอนให้ฟรีนะคะคุณพี่ใครสนใจนะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆใดสนใจทักเข้ามาเนาะช่องทางการติดต่อเดี๋ยวหนูขึ้นให้ด้านล่างโทรเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด นะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้บอกเลยว่าคันนี้คุ้มสุดคุ้มนะคะราคาแน่นอนพี่ๆรู้กันอยู่แล้วหายไปแล้วแหละมากกว่า ห้าแสน บาทนะคะ ใครที่สนใจได้ป้ายประมูลสวยๆแบบนี้ไปใช้งานพี่ๆ inbox เข้ามานะคะ มาดูคันนี้คุณพี่ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ Toyota Fortuner สองจุดแปด Legender ขับสี่ Sigma โฟร์ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะรถประมาณ ห้า ปีคุณพี่ค่ะวิ่งไป หกหมื่น โลตกปีละหมื่นนิดๆเท่านั้นนะคะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะจะเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะใครสนใจเรทผ่อนรายละเอียดตัวรถอยากดาวน์เท่าไหร่ทักมาช่องทางการติดต่อน้องอันอันขึ้นให้ด้านล่างแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถและออปชั่นคันนี้กันได้ไปคุ้มค่าแค่ไหนไปดูในคลิปเต็มพี่ๆมาดูนะคะโฉมนี้ Legender นะคะคุณพี่บอกเลยว่าหล่อไม่แพ้ ที อาร์ ดี นะ หล่อไม่แพ้ ที อาร์ ดี ตัวนี้ท็อปสุดแล้วโลโก้แก้วนะคะโลโก้แก้วเรดาร์ก่อนการชนนี้เคลือบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แถมยังป้ายทะเบียนประมูลอีกจะหล่อไปไหนพี่ๆในส่วนของกล้องด้านหน้าเนี่ยมีมาให้ สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์อีก สอง ตำแหน่งนะคะแจ้งเตือนก่อนการชนโฮเบรกออโต้นะคะมีมาให้ครบหมดเรดาร์ตรวจจับ สามร้อยหกสิบ องศา คุ้ม ใครหารถครอบครัว ซื้อคันนี้คือจบเลยนะคะ ที่สำคัญแบรนด์หลักนะ ราคาเนี่ยบอกเลยขายต่อไม่มีตก ศูนย์บริการทั่วประเทศไทย maintenance ง่ายราคาถูกนะคะสำหรับการ maintenance นะคะ ไฟหน้า Projector Lens แอล อี ดี นะคะ Daytime Running Light มีมาให้ครบนี่เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะ ไฟเดิมโรงงานนะคะกระจังด้านหน้าสีดำตัดกับสีขาวนะ สปอร์ตสุดๆเลยตัวรถ ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้แล้วเป็น Full แอล อี ดี สเกิร์ตบอดี้เหลี่ยมสันคมด้านหน้า ไม่มีร่องรอยนะคันนี้เดิมทั้งคันนะคะบอกเลยว่าเดิมทุกจุด มีบริการตรวจรถให้มากกว่า สองร้อยสิบห้า จุด มีใบเซอร์การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะฝากระโปรงเดิมโรงงาน เหลี่ยมสันคมบอดี้ด้านข้าง ไม่มีร่องรอยโดนงัด โดนแงะ โดนแกะ โดนเกา ไม่มีงัดง้างมาแน่นอน ตัวแม็กเขาจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะ two-tone ปัดหน้าเงารมดำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ยางเนี่ยรัดมาด้วยยางดันล็อปนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ยังเป็นยางพร้อมรถอยู่ พี่ๆไม่ต้องห่วงนะ ถ้ายางพร้อมรถเนี่ยเดี๋ยวหนูเช็คหนูตรวจสอบให้ ถ้ายางเก่าเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เปลี่ยนใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลย แม็กก็จะได้เป็นขอบเดิมโรงงานนะพี่ๆขอบ ยี่สิบ นะคะ ให้ดูนะในส่วนของโช้คอัพซุ้มล้อเนี่ยเห็นแดงๆแบบนี้ไม่มีการตัดต่อตัดโช้คเปลี่ยนโช้คมานะของเดิมเขานะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถเนี่ยมาเดิมหมดเลยทุกจุดไม่มีร่องรอยดิสเบรกสี่ล้ออยู่แล้วนะคะขับสี่ Sigma โฟร์นะคะนี่ เอาไว้ไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างจังหวัดขึ้นเขาลงเขาเหมาะเป็นรถครอบครัวสุดๆคุณพี่ และที่สำคัญออปชั่นเขาครบจัดเต็มนะ พี่ท่านใดที่ชอบตั้งแคมป์แคมปิ้งไปเที่ยว พาลูกหลานเดินทางกลับต่างจังหวัดบ่อยๆ เหมาะสุดๆนะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะหูช้างก็เป็นสีดำมีกล้องมาให้ สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะคะ ติดข้างกระจกมาให้แล้วเรียบร้อยนะ สภาพสวยเลยนะคะ สวยจริง กระจกพัดเดิมโรงงาน ติดและอาจแจ้งเตือนขโมยมาให้แล้วนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมแท้ได้ระบบ Smart Entry Keyless มาด้วย และโครเมียมสี่บานเลย แม็กอลลอยเดิมด้านหลังไม่มีร่องรอยดิสเบรกมาสวยๆ ยางเดี๋ยวดูแลให้นะคะ ไม่ต้องห่วง บันไดขึ้นข้างเอยนะคะ แผงประตูด้านข้างเอยไม่มีร่องรอยนะ ต้องบอกเลยว่าสวยนะคะ พร้อมจบเลยพี่ๆหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบวกเพิ่มป้ายทะเบียนอีกสี่หมื่นถ้าอยากได้นะนี่นะคะมาดูภายใน เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ปรับคู่หน้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะเดิมแบบนี้เดินด้ายมาสีขาว ตกแต่งมาด้วยสีขาวตัดกับสีดำนะคะ อันนี้เป็นชุดแต่งของเขาเลยนะ เป็นชุดแต่งจากศูนย์นะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะ ด้านข้างไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลามา สภาพสวยเป๊ะกระจกออโต้สี่บานเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้ามองข้าง แผงประตูได้ลำโพงข้างประตูลำโพงหัวเสามีมาให้แล้วเรียบร้อย และเป็นของ เจ บี แอล นะคะ ชุดเครื่องเสียงลำโพงดีของ เจ บี แอล นะ แผงประตูสีเบจเนาะเนี่ยนะคะสีขาวเบจเนี่ยตัดกับสีดำ เส้นสายเหลี่ยมลายตัวรถฟิลเลอร์ด้านข้างไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะหรือว่าไม่มีร่องรอยเปิดประตูชนใดๆทั้งสิ้น เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตมาเดิมทุกจุดนะคะไม่มีงัดง้าง ผิวพรรณเหลี่ยมสันสีตัวรถไม่มีผิดเพี้ยนเลยเบาะปรับไฟฟ้านะคะเดี๋ยวขึ้นมาดูตัวรถกันไมล์หกหมื่นนะพี่ๆออปชั่นเนี่ยให้มาครบๆขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ นี่เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะคะ มาดู เลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานรถประวัติศูนย์มือเดียวนะคะใช้งานแค่เจ้าของมือเดียวเท่านั้นลำดับที่สองนี่คือทออโต้นะคะ นี่ ในส่วนของออปชันเนี่ยเขามีเปิดฝากระโปรงท้ายเนาะเปิดปิดแบบไฟฟ้ามีกันหนีบมาให้ด้วยนะคะเป็นระบบ safety นะเวลามือค้างมือคาเอาออกไม่ทันเวลามันโดนสิ่งของหรือโดนตัวเรา มันจะเด้งกลับขึ้นให้นะคะอันนี้คือกันหนีบมี parking sensor นะคะแจ้งเตือนก่อนการชนมาให้เปิดฝากระโปรงหน้าเขาอยู่ตรงนี้นะคะเปิดฝาถังน้ำมันก็อยู่ด้านข้างนะคะเป็น engine start stop นะเป็น engine start stop แล้วเรียบร้อย พวงมาลัยนะคะเป็นหนังเดิมโรงงานและเป็น multifunction นะคะนี่มีเกียร์ paddle shift มาให้ด้วยนะคะมีมาอยู่แล้วนะถ้าขับสี่ไม่มีนี่แปลกนะคะ Adaptive Cruise Control นะคะ แต่ใช้งานปกติ พวงมาลัยนะคะสามารถสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงโฮเสียงได้ฝั่งนี้มีแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนออกนอกเลนหรือว่าแจ้งเตือนการล็อกเลนนั่นเองนะคะเวลาที่เราเลี้ยวเปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ยมันถ้าเหยียบเส้นทึบเส้นขาวเนาะมันจะมีเสียงแจ้งเตือนมาให้อันนี้ถ้ากดเปิดใช้งานไว้จะดีมากนะคะ ก็จะ back กลับกดโฮเพิ่มเสียงลดเสียงคลิปหน้าจอได้หมดเลยนะคะ สวยพร้อมใช้งานคุณพี่นะคะใครสนใจ inbox มาได้เลยช่องทางการติดต่อขึ้นให้แล้วด้านล่างมาดูในส่วนของหน้าจอกลางนะคะ กะระยะถอยจอดของตัวกล้องด้านหลังให้นะคะนี่จะขึ้นแบบนี้เลยพร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศาแบบ สาม ดี มันจะให้เห็นรถทุกมุมรอบข้างข้างหลังข้างหน้าว่ามีอะไรนะคะที่กีดกันระหว่างรถเราอยู่ไหมนี่ขึ้นมาให้หมดแบบนี้เลยนะคะตัวกล้องเนี่ยกะระยะถอยจอดให้นะคะ และในส่วนของหน้าจอ เขาจะรองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay Bluetooth ยู เอส บี เนี่ยใช้งานได้หมดนะคะ Google Map นำทาง Apple CarPlay ใดๆก็ตามเล่นเปิดได้หมดนะคะหรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นี่มีมาให้ครบเลยนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงนะสามารถกดทัชได้ในหน้าจอแบบนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาคุณพี่นะคะของเดิมหมดเลยและจอนี้ได้เป็นจอ เจ บี แอล ด้วยนะคะเครื่องเสียงวิทยุเป็นของ เจ บี แอล เป็นจอเดิมแบบนี้เลย Air Auto นะคะเป็นออโต้แบบดิจิตอลนะสามารถปรับอุณหภูมิแอร์ลมแอร์ได้หมดนะคะ สวยครบคุณพี่เอาไปใช้งานกันเถอะนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำนะสองตำแหน่งกุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ เก็บปิดได้แบบนี้ตรงนี้นะบอกเลยว่าเป็นลายไม้สีเทา เทาๆน้ำตาลนะคะเคลือบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เงาวิบเลย เกียร์ออโต้นะคะมี shift lock มาให้ในตัว มี wireless charge มาให้ด้วย แล้วก็มีการควบคุมนะคะเสถียรภาพการทรงตัวการขึ้นทางลาดชันนี่มีมาให้ครบ สามารถเปลี่ยนโหมดในการขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็นขับสองขับสี่ขึ้นเขาลงเขาได้สะดวกสบาย มี wireless charge มาให้ด้วย คุ้มนะ นี่ Eco Mode Normal Mode Mode Sport ในตัวมีมาให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของระบบ Traction Control ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถลเนาะ แล้วตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งของเบรกมือนะคะ ที่พักแขนมีช่องเก็บสัมภาระด้านในนะคะ นุ่มๆเลย สวยๆ สภาพตัวเบาะด้านข้างตึงๆแบบนี้ คอนโซลคอนโซลนะคะ มี ambient light ด้านข้างของตัวรถให้ด้วยนะคะ เพิ่มบรรยากาศในการขับขี่เนาะ เวลาปิดไฟเนี่ยสว่างนะคะ ไม่มืดแน่นอน ไฟเก๋งเขาได้เป็นไส้นะคะ แอล อี ดี ด้านบนเป็นไฟสีขาว มีช่องเก็บแว่นตามาให้ กระจกตัดแสงเป็นออโต้นะคะ ที่บังแดดมีกระจกมาให้นะคะ สองบานเลยมีไฟสองหน้าด้วย คุ้มนะพี่พี่แอร์แบ็กรอบคันนะคะ จัดมาให้อยู่แล้วนะ ไม่ให้มานี่ถือว่าแปลกนะ รถขนาดนี้นะคะ คุ้มเลย คันนี้พี่ๆท่านใดสนใจ inbox มา น้องอันอันยินดีให้บริการ เขามีลำโพงตรงนี้ให้อีกด้วยนะคะ เป็นของ เจ บี แอล ทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้ก็เป็น เจ บี แอล นะคะ โอ้โห คุ้มนะ ถ้าหนูมีเงินพี่ๆไม่ได้ซื้อนะเนี่ยนะ ถ้าหนูมีเงินพี่ไม่ได้ซื้อแน่นอนนะบอกเลยนะคะ สวยขนาดนี้นะ มาดูตอนที่สองนะคะ นี่สำหรับตอนที่สองเช็คหัวน็อตกันก่อนเลย เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตมาเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยแดงสิ้นนะคะบอกเลยว่าตัวรถสวยมีจุดชาร์จมาให้นะคะเป็นปลั๊กบ้านแล้วก็เป็น ยู เอส บี สองตำแหน่งนะเบาะด้านหลังหลังโครงหลังคาสะอาดสะอ้านแอร์ตอนสองมีไฟเก๋งมีนะคะตัวเบาะพับเก็บได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะสภาพสวยมาก หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันพี่พี่บวกเพิ่มป้ายทะเบียนอีก สี่หมื่น นะคะนอกนั้นเราดูแลให้หมดตรวจรถมากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดมีใบเซอร์การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะมีมาเนี่ยนะขอนับก่อนแล้วกันห้าตำแหน่งนะถ้าตอนนี้นะคะมองไม่ผิดมีห้าตำแหน่งเลยเซ็นเซอร์นะคะชุดยางอะไหล่แม่แรงมาครบเซ็ต แล้วก็โลโก้แบตทุกอย่างอยู่ครบเนี่ยโลโก้ สองจุดแปด Legender โลโก้ Sigma โฟร์ ไฟท้าย แอล อี ดี รมดำมาแล้วเรียบร้อย ทุกอย่างอยู่ครบเลยป้ายทะเบียนสวยๆกล้องถอยเดิมโรงงานกระจกพาร์ทเดิมนะคะสปอยเลอร์หลังคาเป็นสีดำติดในส่วนของไฟเบรกมาให้แล้วนะคะเป็น แอล อี ดี นะ ทุกอย่างมาครบครบชุดแต่งบอดี้สเกิร์ตไฟเบรกทับทิมสวยดำตัดกับขาวบอกเลยว่าสปอร์ตสุดๆฝากระโปรงท้ายหรือว่าประตูที่ห้าเนี่ยเขาเปิดแบบออโต้แบบนี้เปิดเป็นไฟฟ้านะคะ นี่ สวยมากตัวเบาะด้านหลัง ยกพับเก็บได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ มีไฟมาให้นะคะ ติดทุกดวง เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตสวยเดิมทุกจุด รางน้ำหัวน็อตโช้คค้ำฝานะ ไม่มีปัญหาใดๆ ไม่มีโดนงัดโดนแงะโช้คไม่เคยซ่อม รถมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ ได้รถสวยไมล์น้อยขนาดนี้คุณพี่รีบมาจัดเถอะนะคะ นี่ สวยมากๆนะ เหลี่ยมสันคม ไม่มีโดนรัดโดนแงะ ไม่มีโดนแกะโดนเกลาสภาพเป๊ะทุกส่วนนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานรางน้ำสปอร์ตเบนอาร์คสวยๆนะคะ sealer เดิมหมดทุกจุดฉลากคำเตือนอยู่ครบนะ ตัวประตูที่ห้าไม่มีร่องรอยใดๆนะคะ มีล็อกเด็กนะคะ กันหนีบมาให้ด้วยนะคะ สวยจริง พี่ๆท่านใดที่หาอยู่ รีบมาจัดได้เลยนะหนูบอกเลยว่าสุดคุ้มเนี่ยนะคะคันนี้ได้ป้ายประมูลไปอีกด้วยนะคะ แม็กเดิมทุกฝั่ง แถมคันนี้นะ เดี๋ยวหนูพูดเลยนะ หนูว่าจะต้องเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นให้พี่ๆแน่นอนนะคะ เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นให้พี่ๆแน่นอนนะ ล็อกเด็กใช้งานปกตินะพี่ๆนะ กระจกพาร์ทเดิมรอบคันเลยนะคะ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถสวยและสะอาดทุกมุม นี่ให้ดูก่อนหัวน็อตกริบกริบเดิมๆ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกาผิวพรรณสีสันเหลี่ยมคมบอดี้เดิมหมดทุกจุดนะ ท่านใดสนใจ inbox เข้ามาได้นะคะ ช่องทางติดต่อน้องอันอันขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โทรเข้ามาได้เลย หัวน็อตนะคะ ฝั่งผู้โดยสารข้าง ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลามาเลย สภาพสวยเป๊ะนะคะ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดทุกจุดการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม มีบริการวิ่งเซ็นให้เลยถึงหน้าบ้านพี่ๆอยู่จังหวัดใดก็ตาม ไม่สะดวกมาดูรถด้วยตัวเอง หนูไปเซ็นให้ได้นะคะ มีบริการตรวจรถให้ดูเพื่อความมั่นใจทุกจุดนะ ว่าตัวรถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาไม่มีชนหนักมานะคะ ดูแลให้หมดครบทุกวงจรพี่ๆจ๋าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะคะเช็คค่าแบตเตอรี่เช็คให้ทุกอย่างนะ ดูแลให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถหรือว่าห้องเครื่องยนต์นะคะ ช่วงล่างด้วย ใครสนใจอย่าพลาดนะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ค่ะ เขาก็จะได้เป็นเครื่องบล็อกเดิมโรงงาน สองพันแปดร้อย ลิตรนะคะ เป็นเครื่องสี่สูบอยู่วาล์วเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สำหรับเนี่ยนะแห้งสนิทแบบนี้สภาพสวยแบบนี้หนูบอกเลยว่ารถนี่ใหม่มากๆนะคะ กริบเลยนะพี่ๆแผ่นเพจเลขเครื่องเลขหางตรงพร้อมแจ้งปีผลิตชัดเจนมอกเดิมโรงงานกระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะ แบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างเราดูแลให้ ไฟหน้าไทโคอิโตะเดิมโรงงานตัวคานผิวพรรณเหลี่ยมสันไม่มีร่องรอย โดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลาพี่มา test drive มาลองขับได้หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้นะคะสปอร์ตเมดอาร์คมอกทุกอย่างเดิมโรงงานพี่มาลองขับมาลอง test drive มาดูรถได้ด้วยตัวเอง ขับให้มั่นใจขี่ให้มั่นใจนะคะแล้วค่อยซื้อค่อยหาค่อยว่ากัน เหลี่ยมหัวน็อตสันคมทุกอย่างหนูบอกเลยว่าเดิมหมดไฟหน้าไทโคอิโตะเดิมโรงงานนะคะ สวยมากๆ แท่นเครื่องหัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุดแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมกรองอากาศหม้อน้ำ coolant นะคะเราดูแลให้หมดนะนี่ปั๊ม เอ บี เอส สภาพสวยๆแบบนี้นะคะเหลี่ยมสันคมหัวน็อตเดิมๆนะสปอร์ตเม็ดอาร์คสวยๆโครงสร้างทุกอย่างมาเดิมหมดปั๊มเดิม Toyota นะคะฉนวนความร้อนอยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตกท้องช้างเลยนะคะด้านบนฉลากคำเตือนอยู่ครบนี่บางๆเดิมๆแบบนี้นิ่มๆ sealer จิกให้ดูเลย นิ่มๆเป็นรอยเล็บแบบนี้ของเดิมแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะเจ้า Fortuner สองจุดแปด Legender ขับสี่ Sigma โฟร์ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะคุณพี่โทรเข้ามาสอบถาม แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะไมล์แค่ หกหมื่นนะราคาพร้อมป้ายทะเบียนนะคะอยู่ที่หนึ่งล้านอ่ะตีกลมๆเลยแล้วกันหนึ่งล้านสามแสนบาทไม่เกินนี้นะนอกนั้นดูแลให้หมดทุกอย่างคุณพี่ใครสนใจทักเข้ามาอยากได้ป้ายสวยๆบอกเลยเดี๋ยวหนูจัดการให้พร้อมโอนเป็นชื่อคุณพี่นะคะใครสนใจทักมาได้เลยนะ inbox มาสอบถามได้เนี่ยสำหรับวันนี้น้องอันอันคอโต้ขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้หนูขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ